วันนี้ผมจะมาสอนทำยาเถียงทันหน่วง กันแล้วก็เอารถโกคาร์ทอยู่ไหนวะ รถโกคาร์ท โกคาร์ท โกคาร์ทโกคาร์ทหายทุกคน โกคาร์ทโกคาร์ทออกมาเถอะโกคาร์ททุกพ่อ มามามา มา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  สรุป โกคาร์ทไม่ออกมาครับทุกคน ทำไมเป็นอย่างนี้เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ มันไม่ออกมา มันไม่ออกมา มันไม่ออกมา
ทำไมต้องมีคนประเภทนี้
เออ โกคาร์ทหาย
ไม่มี
ระบบก็ทำงานเถียงทันหวนได้
งงมากเลย
ถูกไหม
ไม่ต้องคบคนเหี้ย
โอม
ดีนะ
โอเคเหมือนผมขอจบคลิปนะครับผม บ๊ายบาย